เป็นอะไรมาอันนี้อย่าบอกแท้งอีกนะ
ไม่
อ๋อตกใจเสริมดวง
เดิมค่ะ
หายใจไม่ออกไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรเนี่ย โดนของก็เดินของเดี๋ยวแป้งมาทำหอกหักประแสงคองเงาทำไม
ด้วยได้ไม่ได้เหรอ
อะไร
ทำด้วย
ด้วยฮะเลยค่อยมากันอันนี้ อ่ะใส่ไป ไปไปไป โดนของแล้วกูวันนี้แม่งนัดกันมาแล้วไงวะเนี่ยหลังจากอัดอั้นตันใจมานานหลายปีหลายเดือนเอ้ยไม่ใช่หลายอาทิตย์
หนูเจ็บตรงหลังอะแล้วก็ตรงเนี้ยแล้วมันหายใจไม่ไม่ค่อยออก
อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบแปด
นี่แปดเอาแว่นออกเดี๋ยวแว่นแตก
หนูไม่ได้ทำงานมาจะสองปีแล้วเพราะว่าไม่ไหว
เอาไอ้เหี้ยไม่ไม่ทำงานวะ
มันทำไม่ไหวอะ
เหรอเอาแว่นออก เอาเล่มไหนเลือกเอา ชอบเล่มไหน เอาเล่มนี้เลยเหรอไม่เอาเล่มนี้เลยเหรอ
ไม่รู้
เอาเล่มนี้นะมึงเลือกแล้วนะโอเค ยังไงเดี๋ยวนี้มีให้เลือกแล้ว เลือกสรร ไม่กลับก่อนเหรอ อันนี้แบบแบบออกแนวตื่นเต้นน่ะไม่เคยเห็นนะพวกมึงอะฮะ อะไร
ตื่นเต้นค่ะ
พนมมือหลับตาอย่าฝืนนะ อีตีปีโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังอังโตนะโมพุทธายะนะออกมามึงไอ้ผีออกมากูบาราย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 ออกมา จะไปไม่ไปอีห่ามาอยู่กับเขาทำไม ออกเปล่าสองปีแล้วทำงานไม่ได้เนี่ยอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติวิติปิติสิกอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะติกุบาราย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 ออกไม่ออกกุบารายจะลองเหรอจะลองมึงจะยอมหรือมึงจะสู้ฮะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกติอนะยันโตอนะยันโตเออ มึงจะไปไม่ไป ใครใช้มา ใครใช้มา ใครใช้มาอีหาหวยหวนใครใช้มา เออใครใช้มาใครใช้มาใครใช้มึงมาเอามึงสู้ก็สู้มาลองสักหน่อยในเมื่อเลือกแล้ว สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะออกไปจากร่างนี้สะนะไปสักอันนี้พ่อเหรอสักขะทาวุธังไปใครใช้มาอันนี้พ่อใช่ไหม ใครใช้มาบอกมา มึงบอกมา มึงบอกพ่อเขามึงมายังไง สักขะทาวุธมึงบอกมาบอกมาจับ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 มาแล้วเริ่มแล้วจับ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 ไว้คนละข้างเลยไอ้เหี้ยมึงพวกผู้ชายมานั่งจับ เออสักขะจับขาสักขะ เออปล่อยไปเพราะ สักขะทาวุธทางออกไปออกไปสักขะทาวุธทางเหี้ยเอ้ยเอาสักขะ ออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออกมึงนะมึงเดี๋ยวมึงเจอเล่มใหญ่ก่อนมึงเดี๋ยวมึงเจอเล่มใหญ่นะอีห่านะสักขะทาวุธทางเวสะภุสะเวสะภุสะ มึงออกไม่ออกมึงมาจากไหน ใครส่งมา หลุดออกไปนะหลุดออกไปนะโอมพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพานะเอาดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่นะแฝงร่างอันนี้นะให้ข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองข้ามเขาข้ามไม้ข้ามตำบลข้ามอำเภอนะข้ามไปนะข้ามไปนะกลับไปนะพัดออกไปนะตั้งว่าสักขะทาวุธังนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมึงยอมแต่ปากไอ้เหี้ยสักขะทาวุธังหลุดไปนะสักขะทาวุธังนะถือดิ ไว้ถือนะมึงนะ สักขะทาวุธังสักขะเจ็บไหม ปล่อยปล่อยเจ็บไหม มันน่าจะมาอยู่มาแฝงอะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่าก่อนที่จะเป็นอะไปทักไปพูดไปอะไรหรือเปล่า มึงไปทักอะไรมาหรือเปล่าสองปีเนี่ยมานี่ดิ ไม่โดนหรอกแต่ว่ามึงน่าจะไปโดนพวกวิญญาณพวกพวกลมพัดลมเพลลมเพลลมพัดอะไรนะ มานี่มา เออแต่ว่ามึง โอ้โหไอสัตว์ถึงกระสมเลย เลือกเอาไม่เอาเล่มนี้ไม่เหรอ ไงไงมึงแบบน้ำมนต์นะ รู้ป่ะ เอาเอาน้ำมนต์ ไป เอาน้ำมนต์ เอามาคิวต่อไปอันนี้ผัว ไม่ใช่ข้างหลังไงที่ถ่ายกล้องอยู่อะ อ๋อเอามาพ่อมา